ตัวปุ่มนี้เป็นของแท้เบิกใหม่นะครับ ตัวนี้จะใส่เข้าไปในช่องด้านซ้ายของพวงมาลัยนะ ใส่เข้าไปเสร็จเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ในส่วนของคอพวงมาลัย ของเดิมมากับรถ ตรงนี้ก็จะมีรูกุญแจนะครับ เราก็จะเปลี่ยนฝาครอบคอพวงมาลัยใหม่ให้เป็นรุ่นที่ไม่มีรูกุญแจแบบนี้ นะก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทน ตัวนี้ก็ถอดเก็บไว้ไม่ได้ใช้แล้วใช้ตัวนี้ ในส่วนของงานติดตั้งนะครับ ตัวนี้งานติดตั้งจะเป็นแบบเสียบปลั๊ก 100% นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Y socket นะ คือเสียบปลั๊กเข้าไปกับตัวรถได้เลย ไม่ต้องดัดแปลงระบบสายของรถนะครับ ตัวปุ่ม Push start นะครับ เราจะใส่เข้าไปในช่องสำหรับติดตั้ง Push start ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะยัดเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับ ใส่เข้าไปในช่องของเขาเลย ในชุดก็จะมีรีโมทให้แบบนี้ 2 ตัวด้วยนะครับจะมีรีโมทแบบนี้ให้ 2 ตัว นะ ตัวปุ่ม start ติดตั้งอยู่ด้านซ้าย ฝาครอบคอพวงมาลัยตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ละก็จะเป็นรุ่นที่ไม่มีรูกุญแจแล้ว ตัวปุ่ม Push start ติดเข้าไปตรงช่องด้านซ้ายเลย ตัวรีโมทถ้าเราจะใช้สตาร์ทเครื่องรถเราต้องล็อกอยู่นะครับ ถ้ารถล็อกอยู่กดปุ่มบนสุดค้างไว้ 3 วิ กดค้างไว้ 3 วิระบบสตาร์ทเครื่องเอง ถ้าเราไม่ใช้รถนะ ปล่อยไว้แบบนี้เลยอีก10 นาทีมันจะดับเอง ถ้าเราจะใช้รถสตาร์ทด้วยรีโมทเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ ตัวรีโมทนะครับใช้สตาร์ทเครื่องได้ใช้ดับเครื่องได้นะ กดปุ่มบนสุดตรงนี้กดค้างไว้ 3 วิ เครื่องยนต์ดับเลย สตาร์ทเครื่องได้ดับเครื่องได้ ตัวรีโมทนี่เป็นการขโมยด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราล็อกรถไว้ถ้ามีการบุกรุกตัวรถไม่ให้สตาร์ทมีระบบตัดน้ำมันแล้วก็มีส่งเสียงร้องด้วย ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกกด1ครั้งเป็นการสตาร์ทเครื่องครับ นะไม่ต้องกดค้างนะ กดแล้วก็ปล่อยนะดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดเลยไม่ต้องกดค้างนะครับเหยียบเบรกกด1ครั้งดับแบบนี้นะ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่เป็นการสตาร์ทเครื่องครับมันจะเป็นการเปิดกุญแจหรือว่าเราจะเปิดวิทยุ ไม่สตาร์ทมันจะวนอย่างเดียวครับ สมมติว่าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ กดเลยครับ กดครั้งที่1วิทยุเปิดได้ กดครั้งที่2เปิดไฟทั้งระบบเลยแต่ไม่สตาร์ท นะครับกดครั้งที่3ปิดนะครับถ้าเราสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดเข้าไป ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเราแวะทำธุระ เราต้องการสตาร์ทเครื่องไว้ลงมาจากรถเอารีโมทออกมาด้วยกดล็อกไว้ได้ครับ ออกมาจากรถแบบนี้เลย เอารีโมทออกมาด้วย กดล็อกไว้ครับ สามารถกดล็อกในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทได้ล็อกประตูไว้แบบนี้เลยถือรีโมทเดินไปได้เลย นะครับกลับมาที่รถจะขึ้นไปขับรถกดคลายล็อกจากรีโมท เปิดประตูเข้าไปขับได้เลยอย่างนี้เลย